สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่สิบห้าเดือนเก้าสองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบสี่เนาะจ้ารอบเช้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์เก้ารูดผลของรอบเช้าจะบนออก หนึ่งแปดสองแปดหนึ่งรูดไปเนาะจ้ารอบเช้าแอดจอยให้รอบบ่ายมาออกในรอบเช้าเนาะจ้าแปดสองเนาะจ้าโอ้โหเด่นแปดรูดแปดมาให้รอบบ่ายมารอบเช้าเนาะจ้า สำหรับรอบเช้าเนาะจ้านี่นี่วีเนาะจ้านี่วีก็เข้าไปที่เด่นศูนย์รูดศูนย์เนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นำไปเป็นแนวทางของ นี่วีเนาะจ้านี่วีนี่คือบนล่างเลยเนาะจ้าเด่นศูนย์รูดศูนย์ทั้ง ตัวเจาะทั้งตัวรูดเนาะจ้าเด่นศูนย์รูดศูนย์จ้าสายเจาะสายรูดเข้ากันเต็มๆเลยเนาะจ้าสำหรับนี่วีเนาะจ้า สำหรับรอบบ่าย เก้าแปดรูดผลของรอบบ่ายเมื่อในการรูดไปเนาะจ้า แปดหกสองศูนย์หนึ่ง แปดหกเนาะจ้าแปดหกเอสจอยให้ แปดหกเนาะจ้าแปดหกนี่คือมาใน หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าแปดหกตรงๆเนาะจ้าเด่นแปดรูดแปดก็มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบ เนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับ นิเคอิวันที่สิบสี่แนวทางของแอดจอยก็ได้รูดไปเนาะจ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า แนวทางเมื่อนี้หลุดไปเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ สิบห้ากันเลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดเลยแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตาม ถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบ ยาวๆเนาะจ๊ะสำหรับรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่เก้าศูนย์รูด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด เก้าสี่ เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ถ้าพี่พี เอฟ ซี มักถ้าพี่พี เอฟ ซี สอบกะนำไปเป็นแนวทางของนี่วีได้เนาะจ้ะสำหรับ นิเคอิ สูตรนี้เนาะจ้ะ ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สำหรับรอบบ่ายมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สี่กับห้ารูด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า สี่แปดเนาะจ้ะ สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าหก สำหรับสี่หกห้าหกเนาะจ้ะถ้า พี พี เอฟ ซี มักถ้า พี พี เอฟ ซี สอบเนาะจ้ะสายเจาะเนาะจ้ะกะอย่าลืมกลับหัวเนาะจ้ะสำหรับ สี่หกห้าหกเนาะจ้ะก็เป็นสี่เก้าห้าห้าเก้าประมาณนี้เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบถ้านำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายห้าศูนย์ ห้าหก ห้าสอง สี่หนึ่ง สี่แปด สี่หก ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปด นี่คือแนวทางหุ้นนิเคอีรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบห้าเนาะจ้ะค่ะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดหม่องใดแอดจอยก็ต้องขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ก็ ถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตาม เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า